พี่ตั้ม
ครับ
รักแท้คืออะไรพี่
โอ้โหวันนี้มาแปลกรักแท้คืออะไรเหรอรักแท้เนี่ยนะก็คือความรู้สึกดีๆต่อคนคนหนึ่งซึ่งทำให้อยู่เหนือเงื่อนไขทั้งปวง
หัวใจลุงนี่หล่อมากเลยนะ
อือหือใช่อยู่แล้วถ้าหัวใจหล่อเนี่ยนะมดนะหน้าตาก็ไม่ใช่สิ่งสำคัญแล้ว
ท่าทางเวลาจีบผู้หญิงแล้วจะจ่ายหนักนะเนี่ยพี่
อืม
นี่แล้วระหว่างคนสวยกับคนน่ารักเนี่ย
ครับ
พี่ชอบแบบไหน
คนสวยคนน่ารักเหรอ ชอบคนน่ารักเพราะว่าเมื่อคนเราน่ารักแล้วเนี่ยนะความสวยจะตามมาเอง
โอ้โห คบกันมาตั้งนานนี่พี่เป็นไก่แจ้หรือไก่อูกันแน่ฮะลีลาเยอะเหลือเกินนี่แล้วสรุปในกล่องของขวัญนั่นน่ะแหวนเพชรหรือแหวนตะกั่วกันแน่เห็นห่อตั้งนานแล้ว
อืม นะ แหวนเพชรปะโถเอ้ยจะบอกว่ามันเป็นของขวัญสุดล้ำค่าครับน้องนี่คือกิฟฟรีนเฟล็กซี่ดริงบำรุงข้อเข่า
อ๋อ
วันก่อนเห็นที่บ้านผู้บังคับบัญชาที่บ้านเริ่มมีอาการเขาเรียกว่าอวบขั้นสุดท้ายเดินไปช้อปปิ้งนะบ่นปวดเข่าทุกทีเลยก็เลยเป็นห่วงอ่ะไม่อยากให้เขามีปัญหาเรื่องโรคข้อเข่าเสื่อมตอนแก่ของขวัญชิ้นนี้นะเน้นเรื่องสุขภาพเฉพาะ
โอ้โห
อืม
พี่หัวใจหล่อมากเลยอ่ะก็ดีนะชดเชยกับหน้าพี่ที่ไม่หล่อไง
แน่นอน อืม
<laughs> นี่ถ้าคนที่บ้านพี่อวบอ้วนเนี่ยน้องจะบอกให้นะ
อืม
ต้องรีบให้ออกกำลังกายแล้วพี่อย่าปล่อยทิ้งเอาไว้นะพี่รู้หรือเปล่าว่าคนที่มีแนวโน้มที่จะเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมเนี่ยต้องออกกำลังกายให้ถูกวิธีด้วยถ้าพี่ปล่อยทิ้งเอาไว้ให้เกิดปัญหาเนี่ยนะเรื่องยาวพี่ตั้ม
อืม อืม ออกกำลังกายเหรอก็มีวิ่งวิ่งบ้างเดินเดินบ้างในแต่ละวันอะมันต้องมีอะไรพิเศษมากกว่านี้เหรอมด
อ้าวพี่คนที่มีปัญหาเรื่องข้อเข่าเสื่อมเนี่ยจะต้องมีการออกกำลังกายที่แบบพิเศษนะถ้าพี่มาออกกำลังกายมั่วๆเนี่ยรับรองนั่งรถเข็นตลอดชีพตลอดชีวิตเลย
อ๋อ อืม โอ้โห
นี่เอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้เนี่ยนะน้องนัดนักกายภาพบำบัดมาคุยเดี๋ยวเราไปถามกันเลยดีกว่าว่าการออกกำลังกายแบบไหนถึงจะเหมาะแต่ระหว่างที่รอนะคะเดี๋ยวชวนพี่ตั้มค่ะไปชมสกู๊ปจากทางทีมงานเป็นความรู้เบื้องต้นปูพื้นให้พี่ตั้มรู้เรื่องก่อนไปชมกันเลยค่ะ
ได้เลยครับ
ยืนก็เจ็บ ขยับก็เจ็บ ยิ่งเดินก็ยิ่งเจ็บ นี่คืออาการของโรคข้อเข่าเสื่อมค่ะ โรคข้อเข่าเสื่อมเป็นโรคที่เกิดขึ้นกับผู้สูงอายุ โดยเฉพาะในเพศหญิง เนื่องจากข้อเข่าถูกใช้งานมามาก เมื่อข้อเข่าสึกและขัดสีกัน จึงทำให้เกิดอาการเจ็บปวดตามมา การรักษาโรคนี้ให้หายขาด ในทางการแพทย์ยังไม่สามารถทำได้ค่ะ จะมีเพียงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อบรรเทาเบาลง เช่น ใช้งานข้อเข่าให้น้อยลง หลีกเลี่ยงการเดิน การงอเข่า นั่งหรือยืนนานๆ การลดน้ำหนัก ใช้ไม้ค้ำยันขณะเดิน และฝึกทำกายภาพบำบัดเป็นประจำค่ะ